เอาเอาเอาซอยกันซอยกัน <laughs> ซอยกัน อืม มันบ่เกิงที่หัน เออมันบ่เกิงบ่เกิง ได้บ่ประธานนี่ เอาได้แล้วประธานนี่ บ่เกิงบ่เกิงด่วนเอา นี่ครับ ผู้เฒ่าสู่งานดีๆ เอาเพิ่นว่าตื่นแต่เลิกลุกแต่เช้าหากินคือนก สู่กันไปพี่น้องลุงป่าสู่ทุกคน นี่ครับตอนนี้ผมเดินทางมาหอดอำเภอศรีเมืองใหม่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่ผมจะเดินทางไป อำเภอโขงเจียมครับแวะ ข้างทางครับ ร้านสะดวกซื้อ ข้างทาง นี่ครับเป็นร้านปิ้งย่างครับ ร้านสะดวกซื้อ เพิ่นขายไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง ร้านไก่ย่างหรือว่าย่างร้านปิ้งไก่นั่นแหละครับ นี่ครับ แวะมาถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับผู้ใดไกลไปไกลมากครับ สิมาอำเภอศรีเมืองใหม่หรือสิไปอำเภอ โขงเจียมครับก็แวะมาได้ครับสามแยกครับสามแยก ข้างป้อมตำรวจ นี่ครับมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเขามาได้เบิ่ง ของอยู่ของกินมีหลายอย่างเลยครับประเภทปิ้งย่าง ปิ้งย่างกับข้าว
ครับผม
เป็นลาบ
ครับ เขาหลายอย่าง
เขาอื่นสามแยกบ้านเกียงกอกเนาะ
ครับอาหารอีสานถุงละห้าบาท
ถุงละซาวโอ้เราขายถือด้วยครับถุงละซาว
เก้าบาทเก้า
ถุงละซาว ครับผมก็เคยมาสื่อซอยเพิ่นอยู่ครับ เทื่อหนึ่งสองเทื่ออยู่ตำมันนี่ก็เราก็ตำคือเก่าเนาะ ตำไอ้ หน่อไม้ส้มแบบบ้านเฮาเด้อครับนั่นสิบบาท
เนื้อห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบบาท
นี่นะครับ แต่ที่ถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้เบิ่งไปเรื่อยๆครับไปอำเภอมุ่งหน้าไปอำเภอโขงเจียม นี่ครับผู้ใดแวะไปแวะมาก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นแน่ครับ สามแยกบ้านแกงกอกเนาะ
ครับผม
นี่ครับเราก็ย่างแนวนี้สดๆคู่มือเด้อครับ ตามที่ไกลไปไกลมาก็เห็นเพิ่นย่างคู่มือขายคู่มือ นี่ครับภาพบรรยากาศเศร้าๆครับเศร้าๆร้านค้าแถวนี้ก็หลายอยู่ด้วยครับเป็นพวกอาหารสดก็มีครับเป็นพวกเนื้อ เป็นเนื้อเป็นหมูครับนี่ครับ นี่ครับ มองนี่ก็จะเป็นป้อมตำรวจครับเป็นสามแยกบ้านเจียงกอกเพิ่นว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเรื่อยๆครับตามเส้นทาง นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาฮอด อำเภอโขงเจียมแล้วครับอันนี้เป็นสะพานครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูลระหว่าง อำเภอโขงเจียมไป ช่องเม็กครับไปอำเภอสิรินธรครับนี่ครับไป ช่องเม็ก จากนี้ไปช่องเม็กกะ จื่อบ่ได้ครับว่าจักกิโลครับแต่ภาพบรรยากาศในสะพานครับอันนี้สะพานข้ามแม่น้ำมูลเด้อครับบ่แม่นว่าแม่น้ำโขง กับบ่แม่นแม่น้ำของครับ ปูนครับ น้ำมูล กับแม่น้ำโขงจะไหลมาบรรจบกันอยู่ตรงพูนครับพูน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  พูนครับ ที่เพิ่นไหลมาบรรจบกันอยู่วัดครับเป็นวัดโขงเจียมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไปเก็บภาพบรรยากาศ นี่ครับ น้ำก็ยังขุ่นอยู่เด้อครับ สีน้ำก็ยังขุ่นอยู่ นี่ครับผ้ายางส้มภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศจักเล็กจักน้อยครับ เป็นภาพบรรยากาศจักเล็กจักน้อยหนึ่ง นี่ครับ แม่น้ำมูล แม่น้ำมูลก็มองพุทธีไหลมาบรรจบกันครับก็เป็นแม่น้ำแม่น้ำสองสี ก็น้ำมูล กับน้ำโขงไหลมาบรรจบกัน ก็เป็นโขงสีปูนมูลสีข้ามเพิ่นว่า แต่ว่าช่วงนี้ก็เบิ่งก็บ่เห็นดอกครับต้องมาเบิ่งช่วงหน้าแล้งครับ หน้าแล้ง หน้าแล้งหน้าบ่แม่นหน้าฝนครับเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกครับฝนตกน้ำไหลลงมาจาก ไอ้หม่องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็ นำดินนำตะกอนลงมาก็เฮ็ดให้ขุ่นครับเฮ็ดให้ขุ่นก็เลย สีเพิ่นก็เลยบ่เป็นครับ ก็เลยเป็นสีขุ่นคือกันเบิด นี่ครับ เดี๋ยวจังได้ก็พาไปเบิ่งอยู่ดอกครับพาไปเบิ่งอยู่มื้อนี้ไปเบิ่งโขงสีปูนมูลสีครามเพราะว่ามาฮอดแล้วก็ สิมองเพิ่นมาบรรจบกันก็คืออยู่ วัดโขงเจียมครับ อยู่ที่วัดโขงเจียม นี่ครับ นี่ครับ ข้างกลางครับข้างล่างใต้สะพานนี่ครับข้างสะพาน ก็จะมีเรือครับเป็นเรือ ชาวบ้านครับเป็นเรือหาปลาครับ เป็นเรือหาปลา นี่ครับ น้ำก็ไหลมาแต่ทางพุ่นครับไหลมาแต่พุ่นไหลลงมาพี่เด้อครับ มาบรรจบกัน นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งท่าวัดโขงเจียมครับ พุ่นละครับจุดหมายปลายทางพูนละพูนพูนพูน นี่ครับพอดีผมเดินทางมา ในวัด โขงเจียมครับวัดโขงเจียม เป็น หม่องแม่น้ำ โขงกับแม่น้ำมูลมาบรรจบกันครับบ่คิดว่าจะมาเห็นภาพ พี่น้องเพิ่นหาปลาครับ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีแบบบ้านๆพายเรือหาปลา นะ เพิ่นก็น่าจะ มากับครอบกับครัว กับลูกกับหลาน กับพ่อกับแม่นะครับ เป็นวิถีบ้านๆหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาครับ อืมพายเรือล่องเรือหาปลาใส่หมอง ใส่หมองยาหมองไหลหมอง อันนี้เพิ่นอันนี้น่าจะใส่ครับ น่าจะว่างมองครับ น่าจะเอิ้นดักมองครับ น่าจะนี่ครับเพิ่นเอามองลงน้ำเพิ่นอาจจะยามไปแล้วครับมีกระสอบ มีกระสอบ มีเข่งไว้ได้ใส่ปลาพร้อมเอ้อพายเรือ อืมใส่ไม้พายกกเรือวับวับไปสิแม่นมากับพ่อมากับพ่อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่นพายเรือวับวับนี่แหละครับเป็นจุดที่แม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงมาบรรจบกันครับ ที่เขาเอ่นว่าแม่น้ำสองสีนี่ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำมูลฝั่งนี้เป็นเป็นแม่น้ำโขงครับ นี่ครับ นี่ครับซ่อมไปฟังผุ่นฝนก็น่าจะตกครับ เพราะว่านะครับก็มีเมฆมีขี้ฟ้าลอยขึ้นครับ ธรรมดาฝนตกลงใส่ภูเขาก็จะเกิดเมฆขึ้นแบบนี้แหละครับฝั่งนั้นฝั่งนั้นเป็นฝั่งสปปลาวฝั่งสปปลาวนี่นะครับ มายามใดก็มาถ่ายให้เบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ครับกะสำหรับผู้ใดที่บ่คันเคยเบิ่งบ่คันเคยเห็นครับ นี่ครับ หรือผู้ใดเคยเบิ่งเคยเห็นแล้วก็ถือว่ามาถ่ายให้เบิ่งเป็นเดือนครับ ภาพบรรยากาศต่อเนื่องเป็นเดือน บางเดือนก็ได้มาบางเดือนก็บ่ได้มาครับ มาถ่ายหม่องนี้ครับบางบางเทื่อก็สองสามเดือนจังมาถ่ายเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ ถือว่า ติดตามเหตุการณ์หรือว่ามาเบิ่งเหตุการณ์รายเดือนก็ว่าได้ครับคันถ้าปีหนึ่งจังมาเทื่อหนึ่งก็ถือว่าบ่ทันเหตุการณ์ครับนี่ครับ มาสุดก่อนน้ำหลายครับน้ำเต็มนี่เลยน้ำเต็มช่วงนี้น้ำก็เริ่มลงแล้ว นี่ครับ เพิ่นยังใส่หมองใส่หยังเสืออยู่ครับอืมเริ่มพายไปแล้ว เมื่อกี้นี่เพิ่นใส่หมอง ใส่หมองแล้วก็ต้องใส่อันนี้ เออ ผูกทุ่น อืมเอาสายเอาเอาเอา สายมองมาผูกใส่ทุ่นไว้ อืม แสดงว่าปอม ปอมนั้นเป็นปอมทุ่น เพิ่นอาจจะ ผูกใส่หินหรือว่าผูกใส่เหล็กหรือว่าฝังทุ่นไว้ข้างล่างครับแต่ว่าปอมนั้น เพื่อเฮ็ดให้ ตอนมาหา ก็จะได้หาสะดวกสบายครับเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นมาจับปอมปั๊บโหลด ใส่กวดน้ำครับ แทนครับ เอิ้นเป็นทุ่นหรือเอิ้นเป็นหยังก็ว่ากันไปครับ ปาดไปนำ ปาดไปนำแต่งไปนำ <laughs> มองของ น้อยๆสตาร์ทเครื่องว่าหั่นครับ แล้วสิซูมเบิ่งจักหน่อยหนึ่งครับ อ่า ตื่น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 แล้วประธานนี่ นี่นะครับลูกแม่น้ำ บ่ว่าผู้เล็กผู้น้อยผู้ใหญ่ ก็ขับเรือได้พายเรือได้ครับ โอ้ไทยในไทยในไปแล้วโอ้ อ้าวโห นี่แหละครับภาพบรรยากาศ ชีวิตแบบบ้านๆ ภาพบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ อ่า ขี่เรือ ขับเรือท่อเรือหาปลา นี่นะครับก็ดีอย่างหนึ่งครับ อยู่กับธรรมชาติหาวิธีหาอยู่หากินก็ สะดวกสบายครับ ลูกแม่น้ำบ่อึดอยู่อึดกินเพิ่นว่า ประเภทอาหารการกิน นี่ครับ สำหรับเรือที่จอด เรียงรายอยู่นี่ครับที่จอดสนั่นสะเนืองอยู่นี่หลายคันครับ อยู่ท่าวัดโขงเจียมด้วยครับ ผู้ใดจะข้าม จะข้ามไปฝั่งสปป.ลาวครับก็มา หาเพิ่นได้ครับมาติดต่อเพิ่น เพิ่นก็คิดเป็นเที่ยวครับเที่ยวละห้าร้อย เที่ยวละห้าร้อยข้ามไปฝั่งนั้นครับข้ามไปฝั่งพุ่นบ้านใหม่ บ้านใหม่สิงห์สัมพันธ์พุ่นครับ ปูนล่ะครับปูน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  ปูนซ่อมเห็นเรืออยู่พุ่นครับปูน ปูนดู อันนั้นฝั่งสปป.ลาวครับ เพิ่นคิดเป็นเที่ยวครับคันถ้าล่องล่องไปไกลแน่ก็ อาจจะหกร้อยเจ็ดร้อยครับแต่ว่าคันถ้าล่องบ่ไกลครับ ก็ข้ามไปฝั่งนั้นไปกลับเด้อครับไปกลับ ระยะเวลาก็แล้วแต่สิคุยกันกับเพิ่นได้ครับ ว่าคันถ้าไปตั้งแต่แปดโมงเช้า สี่โมงแลงจังมาเพิ่นก็สิไปรับจังซี่ล่ะครับก็คุยกันได้ เอา พอได้เวลาแล้วก็แตกวุ่นวันวุ่นวันมาแล้วครับตอนนี้ก็ ในเวลา แปดโมงเช้าครับหรือว่าสองโมงเช้ากันละ คือเข้า แม่ค้าแล้วก็มาหอดแต่เช้าในจักเล็กจักน้อยครับ นี่ครับ มาหอดแต่เช้าในจักเล็กจักน้อย นี่ครับผู้เคยมาเด้อเพิ่นจังมาครับ
บาทหนึ่งก็เฮ็ดได้สองบาทก็เฮ็ดได้ห้าบาทก็เฮ็ดได้นะครับขาดบาทบ่พอสิบเด้อพี่น้องนะครับ
ฮะ ถุงละเศร้า
เดินแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะครับ
ถุงละเศร้า
แม่ค้าแม่ขายก็ขออนุโมทนาบุญ
เอ้ยถือไปส่งแล้ววะ
ร้านค้าร้านขายนะครับ
เออเอา จัดแบบเต็ม จนจนไม่ข้านกองของน้องเอาเอาเอาซอยกันซอยกัน <laughs> ซอยกัน อืม มันบ่เกิงที่หัน เออมันบ่เกิงบ่เกิง ได้บ่ประธานนี่เอาได้แล้วประธานนี่ บ่เกิงบ่เกิงด่วนเอา นี่ครับ ผู้เฒ่าสู่งานดีดี เออ เออ บ่ว่าหนักบ่ว่าเบาเอาเบิดคู่อย่าง เออ เออ กองเข่า
ด้วยจักบาทนะคะ
เขาเอิ้นกระติบเขา <laughs> ว่ามันกองเขากระติบเขา เออมีทั้งหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ เนาะ เดี๋ยวพายางเบิง ยางเลาะหาแนวอยู่แนวกินก่อนครับ นี่ที่โปม ก็จะมีทั่วไปอยู่ด้วยครับ อยู่ท่าก็มีผู้คนมาหอดก่อนเพิ่นก็มาซื้ออยู่นี่ก่อน นี่ครับแล้วแต่บนคนก็เขาไปท่าพุ่นครับ มาย่างหาแนวกินครับ หาแนวกินหาแนวห้องท้องก่อน ก่อนที่จะ ไปอยู่ท่าเรือครับ เอา เอาสี่สิบบาท
เติมได้เลยนะคะ
นี่ครับได้แนวกินแล้ว ได้แนวห้องท้องก่อนที่จะไปลุยครับ ก่อนที่จะไปลุยกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอาผ้ายางบึงจักเล็กจักหน่อยครับก่อนจะไปท่าเรือครับ เมื่อกี้นี่ก็มาจากท่าเรือแล้วล่ะครับแต่ว่า อยาก มาหาซื้อแนวกินก่อนครับหิวแล้ว เพราะว่ายามมื้อเช้าบ่ในห้องท้องยังครับ นี่ครับของอยู่ของใส่ ของอยู่ของกินพวกผักย่างอ่างหญ้าก็มี คือเก่าคือเดิม
ความ
เอา
เป็นถือของของของตัวท่านเองนะครับ
จิบปวมจิบปวม กำลังไข่กำลังมัน
การงานนะครับการเงินการ
ช่วงเกี่ยวเขาครับ
ปลาเค็งพี่น้องปลาเค็ง
ไข่เต็มทอง ปลาเข็งแล้ววะ
นะครับเป็นไปโดยชอบ
ปลาเข็งแม่ใหญ่ๆ
ขอให้ท่านสำเร็จท่านสำเร็จท่านสำเร็จทุกประการนะครับ
เฮ็ดปุยๆอยู่
ก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ
เอา พาเบิ่งพาชมพาบรรยากาศ
พี่น้องเฮานะครับทำบุญแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับ
คือเก่าคือเดิมนั่นแหละครับ อืม
ประพรมน้ำมนต์นะครับจากพระอาจารย์นะครับ
คนใดกระติกกระตุกน้ำมัน
สวดคนของเมือง
ใส่กระสอบมา
ใส่ที่รอมันแทงบ่ได้สวงนี่
อืม
นะครับเมื่อนี้นะครับขออนุญาตเส
อืม
เถื่อก็จังเอาไหวแม่นผู้เทื่อเราเราโทรใส่แต่ว่า
เสียงนะครับเมื่อตำรวจน้ำของเฮานะครับท่านกำนันนะครับตำบลหนองย่างนะครับขออย่ารับเสเสียงนะครับประชาสัมพันธ์บอกบุญกฐินอำเภอนะครับ นะครับขอความอนุเคราะห์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับบอกบุญก่อนนะครับในมื้อนี้
อืม อืม คือได้กวดนมพร้อม
นะครับจันจ้อมอมา
เออ
นะครับ
แล้วก็น้ำขวดละห้าบาท
โตข่าวนะครับมาบอกบุญมาข่าวบุญมาเล่าบุญพี่น้อง ทั้งตลาดไทยลาวนะครับจะนำไปทอดถวายณวัดหนองฮีตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียมนะครับในปีนี้นะครับจะสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้นะครับบ่ได้บ่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์แต่ประการใด นะครับเมื่อนี้นะครับกำนันตำบลห้วยยางนะครับได้มาลบโตข่าวมาบอกบุญพี่น้อง
อืม
นะครับพร้อมด้วยนะครับ ทางด้านพระอาจารย์นะครับพระครูปริยานะครับ
อืม กระติกน้ำมัน น้ำมันมาซื้อน้ำมันน้ำพร้อมเนาะ
การเจ้าคณะอำเภอ
อืมพอได้เมื่อใส่แล้วว่า
การเจ้าคณะตำบลห้วยยางนะครับแต่มาบอกบุญนะครับญาติบุญโยม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอารถมาแล้ว
พี่น้องครับ พี่น้องฟังสปปปลาวก็เริ่มเดินทางมาแล้ว
นะครับ บอกภาษาเดียวกันง่ายนะครับเพราะว่าเฮานะครับ
เออ ได้เกี่ยวแล้วเราบอกเขา ยังอืม
จนถึงปัจจุบันนี้
บ่ได้เกี่ยวฝนตกหลายบ่ ฝนตกหลายบ่ได้เกี่ยวกับเขาแล้วว่า
กันแต่แม่น้ำของนะครับกันแต่แม่น้ำของแต่ว่าทางด้านจิตใจเฮากันกันบ่ได้นะครับ ทางด้านจิตใจนะครับพี่น้องฝั่งลาวเฮา
นี่ครับ เมื่อนี้ก็
นะครับ จึงมีจิตใจ
ทีมงาน YouTube ก็มาหลายครับมาหลาย บ่าวสัญญา
น้อมนำนะครับ เข้าไปทั้งวัดทั้งว่านะครับน้อมนำไปทั้งพระพุทธศาสนา
นี่บ่าวสัญญาไอ้นั่น วิถีบ้านนาต้นกล้า
เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ
นะครับวิถีบ้านนาต้นกล้า
คุณพ่อคุณแม่มาจาก
มาคือเก่าคือเดิมแล้วครับ
ของเฮา ขอขอบคุณขอบคุณกับขออนุโมทนาบุญนำทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทอดกฐินอำเภอ
อืม อืม
กฐินสามัคคีอำเภอโขงเจียมนะครับ
เห็ด อีหยังล่ะเห็ดเนาะเห็ดบ่
เฮ็ด
เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างเห็ดบด เห็ดกระด้างเห็ดบด อืม อืม อืม
ครับพี่น้องนะครับที่มาจับใจใส่สอยนะครับ
โอ้ย เยี่ยงละปลาบ่
ตำบลนพงพาน
ของฝาก สารพัดอย่างเนาะ
ตำบลโขงเจียม
สารพัดอย่าง
มาจากตำบลหนองย่าง
สารพัดอย่าง
มาจากตำบลห้วยไผ่นะครับมาจากตำบลหนองแสงนะครับ
อืม
พี่น้อง
เออ
ส
เฮ็ดบดหลายหลาย
องในการ
แม่นอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงเฮ็ดบด
เฮ็ดบดหลายหลาย
ได้มาประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับมาเราบุญนะครับ
อืม
ถามเพิ่นอยู่ว่าหันเงินมาจากบาทเพิ่นว่า
คุณแม่
บ่ได้เพราะบาทมาขออยู่ที่เพิ่นว่า
มาขออยู่พี่ มาขอผู้ใดล่ะ
ขอน้ำพอเพิ่น
เออ
อันนี้พอสัญญา
บ่เอามาขาย
โอ้เอามาขายติบเขาเรา
เอามาขายแล้ววะ
ทิปเท่าใดหั่นน่ะ
โอ้ยขึ้นก็ยังบ่ละ
อู้เราเฮ็ดตีนงามขนาดได้
หน่วยร้อยเศร้า
อุ้ยร้อยเศร้าหน่วยเป็นไงนี่น่ะ
เนาะ
ตัวนี้นี่ร้อยหนึงอันนี้ มันไงอยู่แต่มันคนละรุ่นเออเออหน่วยละร้อยอันนี้
อืม
บ้านเฮาบ่ได้เด้
บ้านเฮาบ่ได้เด้เนาะ
ร้อย อันอยู่บ้านเฮาก็สิวางร้อยร้อยห้าสิบประมาณสองร้อย
ไปจะได้ล่ะคือโจกออกมากันเบิ่งล่ะหั่น
ดีเด้อเด้อบัดนี้ดีเด้อเด้อ
มีร้อยเศร้าเบิดแต่ตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ดีแล้ว
คือเปิดพระอบก่อนค่ะ
ดีแล้ว นี่บ่ร้อยหนึ่ง
เออร้อยหนึ่ง
โอ้ย
คืองามแท้
มันคืองามเด้ขายให้เบิ่งแน่น่ะ
อืม
คอยอยากได้แบบ
หน่วยละร้อยแล้วว่า
งามอยู่บ่แม่
มันก็โพดไป
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วว่า
อย่าว่าสั่นว่าสีมาขอยสิซื้อเจ้านี่แม่
นาน มันงามเพราะเอาอยู่เลย
จะเป็นแม่ค้า
ตัวนี้ร้อยเศร้าซึ่งกูว่าไป
ตัวนี้ตัวนี้เราขายร้อยหนึ่งอันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
ร้อยหนึ่งคือกันนี่มึง
ร้อยหนึ่งคือกัน
ป้าป้า
เออมันมีหลายอยู่
ป้าเลือกให้ผมนี่นะตัวใดงาม
ฮะ
ตัวใดงาม
โอ้ยหายดีก็เอาตัวนี้แล้ว
นี่บ่
เด่นของ
เออเออคือเปิดบ่ได้จับ
เอาจับไป
บ่ ขายบ่ละ
งามอยู่บ่
ร้อยเศร้าเบิด
งามบ่
ก็งามอยู่บางทีลวดลายตีนเราก็มันก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เราแต่งตีนแต่งยังให้พร้อม มันก็ใครกว่าพุ่นแล้ว
เท่าใดกว่านี่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยบาทนี่บ่
ร้อยบาท
ร้อยบาทคือร้อยหนึ่งอ้าวขอบใจขอบใจ
เบิ่งละตีน
คอยแหกมันเจ้าก่อนหมู่เลย
ตีนนี่ยังล่ะนี่ตีนไม้หรือตีนอันตีนพลาสติก
มีแปดสิบมีมีเจ็ดสิบที่เขาซึ่งมีสามขนาดแล้วสิหาขึ้นมาจังหน่อย
แม่นบ่ อืม
เอ้าก็ได้ทิพข่าวใหญ่
อืมอืมเอาฝ้ายอ่ะอืม
โอ้
อืม
อยู่ซื้อก็ได้ลากก็ทิพข่าวไหมค่ะ
น่ะอืมลักแล้ววะ
ลากเอาแล้ว
ลักเอาเอา
ทำให้ฟรีเด้อร้อยเดียว
อืม แม่น
พอดีผมอิ่มนะหมื่นเดียว
โอ้ย
เอาอยู่ดีผมกินหลายเติบนะ
อืม <laughs> หาบอกได้ตัว
เพื่อลูกเพื่อเมียนำเด้
เบิดเบิดครอบครัวสี่หาคนก็กินบ่เบิดได้นี่
บ่เบิดอีหลี ติ๊บใหญ่เด้หนึ่งมันติ๊บบักใหญ่เด้อยู่
บ่
ติ๊บใหญ่ หลายคน
อืม อืม
เราขายร้อยหนึ่ง
คอยจะ
เราขายร้อยหนึ่งโอ้ยพอซื้อพอซื้อแห้ง
ร้อยห้าสิบ อยู่เฮืออันเด้นะพี่ต่อย